รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักสยามเสภานุรักษ์ The Headquarter of สยามเสภานุรักษ์ เสนอรายการ เสภาสตอรี่พอดแคสต์
บนผืนแผ่นดินไทยที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แทบจะกล่าวได้ว่า ไม่มีแม้แต่กระเบียดนิ้วเดียว ที่จะไม่มีกระดูก และหยาดเลือดของบรรพบุรุษทับถมชโลมทาไว้ เราจะปล่อยให้ผืนแผ่นดินที่ได้มาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของบรรพบุรุษเช่นนี้ หลุดลอยเป็นของผู้อื่น ไม่ได้เป็นอันขาด ตราบใดที่ผืนแผ่นดินยังไม่กลบหน้า และขาสองขายังพยุงกายได้ เราจะยอมไม่ได้
ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับเมื่อสักครู่นั้นนะครับท่านได้รับฟังเสียง กล่าวคำปลุกใจนะครับโดยคุณครูพลตรีประพาส ศกุนตนาคนะครับ ซึ่ง หลายๆคนนะครับที่เคยรับชมโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับที่คุณครูท่านเป็นโฆษกเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่นะครับ มาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คงจะเคยได้ยินเสียงนี้กันมาบ้างนะครับ ผมได้บันทึกเสียงนี้เมื่อ3วันที่ผ่านมานะครับได้โทรไปหาครูนะครับหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วในวันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับสำนักสยามเสภานุรักษ์นะครับรวมถึง เป็นโอกาสดีของท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับและทุกท่านเลยนะครับที่เป็นแฟนรายการเสภาสตอรี่อยู่นะครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับคุณครูได้ให้โอกาสนะครับ ให้ผมนะครับสเสภานุรักษ์นะครับเป็นผู้สัมภาษณ์ท่านนะครับเกี่ยวกับ การศึกษาและอนุรักษ์เสภาเพลงไทยนะครับในช่วงวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการที่จะ ศึกษา เรียนรู้นะครับและฝึกหัดเสภากันอย่างไรและมีเคล็ดลับอะไรนะครับที่จะ เรียนรู้เสภานะครับฝึกหัดเสภากันได้อย่างดีนะครับซึ่งไปสู่สำเร็จนะครับ จนเป็นนักขับเสภานักร้องเพลงไทยที่มีชื่อเสียงนะครับมีผลงานนะครับเป็นที่ปรากฏในปัจจุบันนะครับ ขณะนี้ครับคุณครูได้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังเสียงของคุณครูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ถือว่าได้ หายคิดถึงนะครับคุณครูนะครับ สวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเรียนสายกับคุณครูพลตรีประพาส ศกุนตนาคนะครับท่านเป็นประธานคณะที่ปรึกษานะครับ สูงสุดนะครับประจำสำนักสยามเสภานุรักษ์นะครับแล้วก็เป็นครูเสภาอาวุโสแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับท่านมีผลงานในการขับเสภานะครับในละครจักรวงศ์นะครับหรือละครพื้นบ้านเนี่ยมากว่า 27 ปีนะครับถึง 30 ปี รวมถึงเป็นผู้ประกาศนะครับรายการโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับมายาวนานนะครับท่านเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์เสภาใน ละครในพื้นบ้านนะครับที่เผยแพร่ทางหน้าจอโทรทัศน์นะครับมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นครูของผมเองครับวันนี้ท่านอยู่กับพวกเราตรงนี้แล้วครับครูครับสวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครูเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
ก็ตาม ตามสุขภาพนะครับเพราะว่า เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้อาทิตย์เดียว
อ๋อครูไป รักษาตัวมานะครับ
รักษาตัว
ได้ข่าวว่าครูฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ได้ไปเข็มแรกครับ
ครับไม่มีปัญหาหรือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหมครับ
แรก ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับนี่นะฮะขนาดครูอายุเกือบ90ปีแล้วนะครับไปฉีดวัคซีนมาก็ยังไม่มีผลอะไรนะครับก็อยากจะ เชิญชวนทุกคนนะครับไปฉีดวัคซีนนะฮะหยุดเชื้อเพื่อชาติและฉีดวัคซีนร่วมกันนะครับเพื่อ ให้โควิดนะครับหมดสิ้นไปใช่ไหมครับครู
ครับ
ครับครูครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ครูได้ให้โอกาสนะครับกับทาง สำนักสยามนะครับแล้วก็รายการ เสภาสตอรี่นะครับ วันนี้อยากจะ รบกวนครูอย่างนี้ครับครูผมขออนุญาตสอบถามครูนิดนึงครับเนื่องจากว่าครูนั้นเป็นปูชนียบุคคลนะครับแล้วก็ได้รับตำแหน่ง ที่ บรรดาศิษย์นะครับยกย่องเป็นครุฐานิยาจารย์นะครับคือเป็นครูผู้สมควรแก่การบูชาอย่างสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าครูนั้นเป็นผู้ ฝึกสอนนะครับตัวผมเองนะครับเริ่มต้นการขับเสภาก็ต้องบอกว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากครูนะครับ แล้วก็ได้ทั้งวิธีการคิดนะครับการปฏิบัติตนนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตในสังคมนะครับก็จากครูทั้งนั้นและรวมถึงโอกาสในการที่ไปขับร้องเพลงถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็เป็นพระครูอีกนั่นเองแล้วครูนั้นก็ให้โอกาสไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับให้โอกาส ทุกๆคนที่สนใจอยากจะเรียนนะครับเสภาดนตรีไทยรวมถึงการขับร้องเพลงไทยนะครับและส่งเสริม การเสภาคีตศิลป์ไทยนี่มาอย่างยาวนานนะครับดูอย่างลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านที่เราได้เห็นกันนะครับอย่างน้องมินนะครับน้องมินจันจิราละไม้เมืองนะครับอยากให้ครูกล่าวถึงน้องมินน้องมินเป็นยังไงบ้างครับครูครับที่ได้เข้ามาเรียนกับครูครับ
คือน้องมินเนี่ยนะ เขา มีคนพามานะครับตอนตั้งแต่เขาอยู่ม ม ม ม4ม5ม 6เป็นคนจังหวัดสุพรรณ
ครับ ครับ
นะครับ มีพ่อแม่พามา ฝากเพราะว่าเขาดู การขับเสภาจากทาง โทรทัศน์จากปกครอง
ครับ
นะเขาพามาผมเนี่ยเอ๊ะเด็กคนนี้เสียงมีแก้วเสียงเสียงกังวานเสียงดัง
ครับ
เสียงแหลมเสียงแหลม ก็เลยแนะนำเขาว่าการขับยังไงอะไรยังไงต่างๆเขาก็นำไปฝึก
ครับ
เสร็จแล้วพอจบป.6 แล้วพอไปสอบเข้าจุฬาเขาก็ไปสอบได้
ครับ
นะครับ
อืม
ไปสอบเข้าจุฬาเสร็จแล้วก็ ช่วงที่ผมไม่มีนักร้องที่ขับเสภาผู้หญิงเนี่ยด้วยกันเนี่ยคือผมจะขับบทผู้ชาย
ครับ
จะมีบทผู้หญิงด้วย ก็เอามินเดียมาขับด้วย
ครับ
นะ
เดิมทีนี่คือคนขับก็คือพี่วิกันดาเวรุณัทใช่ไหมครับ
เข้าไปต่างประเทศไปแล้วเขาไปอยู่แล้ว
พี่ดานะครับพี่ดานี่ก็เป็นผู้ที่มีเสียงดีนะครับมีแก้วเสียง คล้ายๆกับน้องมินเหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
นะครับที่ฟังดูนะครับแล้วก็
ครับ
เสียดายอย่างมากเลยครับเพราะว่าพี่เขาไป ทำงานทำการนะครับที่ เยอรมนีนะฮะเพราะว่า
เยอรมันเยอรมัน
เนี่ยฮะเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ท่าน ได้ ไม่ได้ทำหน้าที่ในตรงนี้ต่อนะครับ
ครับครับ
ทำหน้าที่นักร้องตรงนี้ต่อไปก็เลยได้น้องมินเข้ามาก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดเอกเม็ดหนึ่งนะครับก็อยากจะ
ครับ
ฝากกับทุกท่านนะครับที่ ชื่นชอบนะครับเสภานะครับในละครจักรวงศ์เนี่ยนะฮะ ก็ได้รับฟังเสียงของน้องมินนะครับ ในทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับครู
ครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ ครูครับ อยากจะสอบถามครูสักนิดนึงครับว่าในปัจจุบันเนี่ยฮะ เสภาและเพลงไทยอะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ หาคนที่ร้องคนที่รักจะร้องจะเล่นจริงๆนะฮะก็หาได้ยากใช่ไหมครับรวมถึงว่าการเรียนการสอนด้วยนะฮะมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้มันซบเซานะครับ หรืออาจจะไม่ได้กระเตื้องขึ้นมานะครับถึงไม่ถึงกับซบเซาแต่ก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นมา ทีนี้ครูคิดว่าโควิดเนี่ยฮะเพราะมันมีผลต่อการที่ จะพัฒนาหรือว่าจะเผยแพร่งานด้านนี้ไหมครับครู
ผมคิดว่าโควิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ ก็มีผลอย่างสูงทีเดียวเพราะว่าเด็กที่จะมาฝึกเนี่ยก็ไม่กล้ามากัน นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าต่างคนต่างก็กลัวจะติดโควิด
ครับ
นะครับแต่ผมจะคิดว่า เสภาก็ดีเพลงไทยก็ดีเนี่ย กลัวจะสูญไป
ครับ
นะครับเพราะว่า หาคนที่จะสนใจทางด้านนี้เด็กๆที่ด้านนี้น้อยมาก โดยเฉพาะนักศึกษาที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเสียงดีเยอะนะครับแต่เมื่อจบไปแล้วเขาเลิก เพราะ
อืม
ไม่มีเวทีแสดง ไม่มีที่ทำมาหากิน
อืม ครับครู
นะครับผมยังเสียดายอันนี้
ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับครู เสภาเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ คนทั่วไปก็เข้าถึงได้ยากนะครับเพราะมันไม่เหมือนกับเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลง
อ่า
เพลงสตริงที่เห็นกันอยู่ตามหน้าจอทีวีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะปกติเปิดวิทยุหรือเปิดอะไรต่างๆก็ได้ยินเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงอะไรต่างๆเนี่ยเสภาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
ครับครับ
0.1% อาจจะได้เห็นนะฮะคือน้อยมากๆเลยนะครับแล้วคนก็เข้าถึงยากด้วยถ้าไม่ได้เปิดทีวีช่อง7แล้วดูละครจากวงเนี่ยก็คงจะน้อยมากที่จะมีการเผยแพร่นะครับ
ครับ
ทีนี้ เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วครับครู ครูคิดว่าเราจะเน้นการเผยแพร่ยังไงครับให้ดึงเอาเสภาเนี่ยออกมาอยู่ออกมาให้คนได้พบเห็นกันนะครับ เหมือนเช่นเดียวกับพวกเพลงสตริงหรือว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีโอกาสไหมครับครูที่จะทำอย่างนั้นได้ครับครู
รู้สึกว่าจะ มีโอกาสน้อยเหลือเกินนะครับ เพราะว่าผลอย่างที่ผมบอกแล้วว่า เขาไม่มีเวทีแสดง เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะเมื่อสัก40-50 ปีเนี่ย เขาจะมีการบรรเลงทางสถานีวิทยุ ตอนนั้นโทรทัศน์ไม่มีนะ
ครับ
สถานีโทรทัศน์ตอนหลังมีโทรทัศน์ก็มีการบรรเลงทางโทรทัศน์ด้วย
ครับ
นะมีเป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะไม่มีใครกล้าจัดเมื่อจัดแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์
ครับ
นะครับ
อืม
เมื่อไม่มีสปอนเซอร์แล้วก็
ไม่มีกำลังใจจะทำครับ
คงอยู่ไม่ได้ แล้วผมจะเสียดายอันเนี้ยนะครับตอนนี้ผมอยากจะให้ทางการเนี่ย ช่วยอนุรักษ์ไว้ด้วยเพราะผมกลัวว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสภาก็ดีเพลงไทยก็ดีจะสูญไป นะครับ จะสูญไป เสียดายเหลือเกินนะครับ
ครับ
เพราะว่า ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเสียงที่ดีเยอะเท่าที่ผมฟังมานะ
ครับ
แต่เมื่อมันจบแล้วเลิกจบแล้วเลิกเลย
ครับอย่างที่เห็นกันนะฮะว่าบางทีไปงานดนตรีไทยอุดมศึกษานะครับเห็น
ครับครับ
นักร้องนักดนตรีนะครับเสียงดีๆฝีมือดีๆเยอะมากนะครับแต่พอเรียนจบไปแล้วไม่รู้หายไปไหนกันทำไมก็ยังเห็นว่าสภาพ การพัฒนาหรือว่าการเติบโตของวงการดนตรีไทยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็แสดงว่าเขาเหล่านั้นก็ไม่รู้ไปอยู่ตามจุดไหนกันนะครับ ไม่ได้เข้ามา มามีบทบาทหรือมาทำให้งานด้านนี้นะครับ มันดู รุดหน้าขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าเขาอาจจะเลิกลากันไปใช่ไหมครับครูเพราะว่า มันเอามาทำเป็นอาชีพได้น้อยมากใช่ไหมครับครู
ครับเป็นอาชีพที่น้อยมากเพราะว่าไม่ค่อยแพร่หลายนะครับ แต่ว่าจะมีดนตรีไทยเนี่ย จะมีตามหน่วยงานต่างๆ
ครับ
เช่นกองดุริยางค์ของเหล่าทัพต่างๆเนี่ย นะ
อ๋อ
ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็มีวงดนตรีไทยอยู่ นะครับ อย่างตาม โรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่ว่าไม่แพร่หลายมากครับ ผมจึงเสียดายอันนี้
อืม ครับ
นอกจากจะให้ทาง สถานีโทรทัศน์แต่ละช่องเนี่ย ช่วยสนับสนุน ช่วยออกรายการให้เขามีการออกรายการด้วย
ครับ
คนจะได้ติดตามดูเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ก็มี YouTube ใช่ไหม
มี YouTube มี
ที่
Facebook ครับ
เฟซบุ๊ก
ครับ
ที่ช่วยสนับสนุนอันนี้
ครับครับครูครับ
ผมเสียดายครับเสียดาย
ครับ เอาละครับเมื่อครูได้กล่าวถึงว่าการที่จะรักษานะครับ เสภานะครับเสียงเพลงไทยต่อลมหายใจให้เพลงไทยเสภาเนี่ยนะครับได้คงอยู่เนี่ย จะทำได้ด้วยอย่างไรนะครับ ในชั้นต่อไปครับ ปัจจุบันนะครับครูคนที่ยังอยากจะเรียนเสภาดนตรีขับร้องเพลงไทยต่างๆเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะยังพอมีอยู่นะครับที่เขาอยากจะเรียนนะฮะด้วยใจรักนะครับ ที่ผมได้ทำชมรมนักขับเสภาแห่งประเทศไทยดังที่ครูทราบเนี่ยนะครับซึ่งครูก็เป็นผู้อุปถัมภ์ของเราอยู่เนี่ยนะครับก็มีคนที่ติดต่อเข้ามาอยากจะเรียนอีกมากนะครับแต่ขาดโอกาสรวมถึงว่าขาด
ครับครับ
ความรู้นะครับหรือว่าขาด การชักจูงนะครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆและการฝึกหัดต่างๆครูคิดว่าถ้าปัจจุบันนะครับยังมีคนสนใจอยู่อย่างเงี้ยครับ การที่จะฝึกหัดในระดับเบื้องต้นนะครับ ครูคิดว่าควรจะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนที่จะทำให้เขา สามารถฝึกหัดเสภาอย่างที่ว่าพอจะขับได้ขับให้ถูกหลักอย่างเงี้ยครับครูคิดว่าเขาควรจะเริ่มยังไงดีครับ
ผมคิดว่านะครับ YouTube ก็เป็นส่วนช่วยอันหนึ่ง นะครับได้ฟังบ่อยๆ เมื่อมีการบรรเลงดนตรีไทยที่ไหน มีความสนใจอย่างไรไปชมนะครับแล้วก็จำเอาไว้นะครับ
อืม
ผมคิดว่า ถ้าเกิดทุกคน วัยรุ่นเนี่ยสนใจ ไม่สูญแน่
ครับ
ดนตรีไทยไม่สูญ
อย่างผมเคยฟังคุณครูเล่ามานะครับว่าแต่ก่อนนี้เวลาครูเหนี่ยวไปแสดงที่ไหนหรือว่าไปร้องที่ไหนครูก็จะยกเทปบันทึกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่นะ
<chuckles>
เทปแล้วก็เอาเทปเนี่ยมาเป็น ฝึกมาเป็นที่ฝึกของเรา
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีครูสอนนะครับ
ครับ
ส่วนเป็นประเภทครูพักรักจำนะครับจำเอา
ครับ
โดยเฉพาะมีความจดจำมีความเลื่อมใส
ครับ
ในเสียงร้องของครูเดี่ยว
ครับ
เพราะว่าการขับเสภาเนี่ยต้องเป็นคนที่มีเสียงสูง
ครับ
และมีแก้วเสียงกังวานนะครับ มีเป็นส่วนประกอบด้วย
ครับ
ก็มีครูเดี่ยวในสมัยนั้น
อย่างครูเหนียวนี้ ครับผมอย่างครูเหนียวนี้ครูก็ใช้วิธีการจดจำนะครับแล้วก็อาศัยว่าเป็นแฟนคลับตัวยงเลยใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยเด็กๆจำความได้เลยเนาะนะครับ
ครับ ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลย
อ๋อแล้วก็เอาเทปมาฝึกหัดซึ่งท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับผลงาน เทปที่คุณครูได้ไปอัดมาตามที่ต่างๆที่ครูเหนียวเคยไปขับ ร้องขับเสภาที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ ที่ไหนที่ต่างๆเนี่ยนะครับครูได้อัดไว้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเทปบันทึกที่มี สภาพสมบูรณ์บ้างแล้วก็เก่าไปตามกาลเวลาบ้างซึ่งทางสำนักสยามนะครับก็พยายามเก็บรวบรวมแล้วก็รักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับดังที่จะได้ออกให้ท่านผู้ชมนะครับได้ รับชมกันต่อไปนะครับซึ่งมีอย่างชั้นดีเลยแหละฮะนะครับอย่างเช่นเสภา ไพเพชรไพบัวใช่ไหมครับครูที่ครูได้อัดไว้
ครับครับครับ
นะครับเสียดายว่ามีอยู่ม้วนหนึ่งที่มันหายเสียงมันหายไปอันนี้เป็นเพราะว่าครูอัดมาตั้งแต่เกือบ50ปีแล้วใช่ไหมครับครู
ครับครับครับ
แล้วเทปที่ครูใช้อัดก็ปัจจุบันก็ยังใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้อยู่ครับเป็นเทปรีมนะครับ
<laughs>
เทปรีม ที่ใช้อัดอยู่
ตอนนั้นครูซื้อมาแพงไหมครับ
ก็ผมใช้อยู่สองยี่ห้อ
ครับ
คือกรุนดิก นะเป็นกระเป๋าหิ้วไปไหนได้แล้วก็อาไก่
ครับ
นะอาไก่ที่หิ้วไม่ได้
ครับ
เทปรีมใหญ่หน่อย
ครูเคยเล่าว่าตอนนั้นไปต่อเพลงกับ คุณครูท้วมใช่ไหมครับแล้วก็หิ้วเทปไปด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้เทปไปด้วย
หิ้วเทปไปด้วย <laughs> แล้วก็วิ่ง คือบ้านคุณครูท้วมก็จะมีสุนัขใช่ไหมครับมีหมาอยู่หมาดุใช่ไหมฮะ
นะ มาดู
<laughs> ก็หิ้วเทปไปด้วยความอุตสาหะอยากจะฝึกหัดเพลงไทยนะครับก็
ครับ
วิ่งหนี <laughs> สุนัขนะครับอันนี้เป็นผลจากการ พยายามอุตสาหะของครูนะครับซึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับเอาเป็นแบบอย่างนะครับแต่ก่อนนี้ครับมันไม่มี มันแทบจะเรียกว่าไม่มีวิธีการที่จะอย่างอื่นเลยนอกจากวิธีการนี้เท่านั้นนะฮะ
ครับครับ
โทรทัศน์กระจาย ทีวีนะครับวิทยุกระจายเสียงหรืออะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ
คืออย่างนี้ฮะสมัยก่อนเนี่ยนะ สถานีวิทยุที่ออกเพลงไทยเนี่ย
ครับ
ก็มีสถานีวิทยุ1 ปน
ครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเขาจะมี
ครับ
ตอนกลางคืน นะครับ สองทุ่มครึ่งเนี่ย ทุกวัน มีทุกวัน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยพวก ที่รักเพลงไทยต่างๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่นั่น
ครับ
ไปอัดไปอัดร้องสดที่นั่น แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันก็ที่ยังพอได้ฟังอยู่บ้างก็จะมี
ครับ
สถานีวิทยุศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ยังพอให้เราได้ฟังอยู่บ้างนะครับแล้วก็ ที่ผมนึกออกน่าจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี ที่เป็นส่วนน้อยๆนะครับของรายการวิทยุชุมชนท้องถิ่นอื่นๆที่ยังพอจะ เสนอเพลงไทยอยู่บ้างแต่ก็น้อยเหลือเกินครับครูน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับเพลงอื่นๆนะครับที่เป็นที่นิยมกัน
ครับ
ครูครับ ครูมีสูตรสำเร็จไหมฮะสูตรสำเร็จที่ว่าเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้คนที่เรียนเสภาเพลงไทยเนี่ยฮะบางทีฝึกไปแล้วก็ความพยายามถดถอยไปเพราะตีกลับไปแล้วก็ไม่ได้สักทีขับไปแล้วก็ไม่ได้สักทีนะครับแล้วปัจจุบันก็ไอการจะฝึกหัดกับครูบาอาจารย์ก็เป็นไปได้ยากนะครับการจะไปอบรมที่ไหนก็เป็นไปได้ยากนะครับครู
ครับ
มีเคล็ดลับหรือว่ามีหลักสูตรสำเร็จนะครับ ยังไงที่จะพอแนะนำกับลูกศิษย์ลูกหารวมถึงผู้ที่จะฝึกหัดขับเสภา ได้บ้างครับครู
ผมคิดว่านะครับ ถ้าเผื่อมีเวลาว่าง นะครับมีเวลาว่างมาหาผม
ครับ
นะผมจะได้แนะนำให้
ครับ
แนะนำเท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ได้ฝึกสอน
ครับ
ก็ฝึกสอนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก็ได้แนะนำว่าการขับยังไง
ครับ
กลืนยังไงนะครับ แนะนำวิธีขับเท่านั้นเอง
ครับ หรือไม่ก็ติดต่อมาที่ทางสำนักสยามเสภานุรักษ์นะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ประสานงานนะครับการจัดการศึกษานะครับ
ได้ได้
แล้วก็เผยแพร่พัฒนานะครับการขับเสภารวมถึง คีตศิลป์ไทยดนตรีไทยต่างๆนะครับซึ่งเราก็เป็นหน่วยงานในดำริของคุณครูอยู่แล้วนะครับถ้ามีผู้ใดที่จะสนใจศึกษาหาความรู้นะครับในด้านนี้นะครับก็ สามารถติดต่อมาที่ทางสำนักสยามเสภานุรักษ์เราได้นะครับเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรแต่แสวงหาผู้ที่จะสนใจขับเสภานะครับ
ครับครับครับ
อีกส่วนหนึ่งครับครูครับนะ
ครับ
เป็นข้อสุดท้ายแล้วครับ <laughs> ครูเหนื่อยไหมครับเนี่ยฮะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
<laughs> เกรงว่าครูจะเหนื่อยเพราะคุณครูนะครับท่านมีปัญหาในเรื่องของการทำงานของปอดนะครับแล้วก็ เกรงว่าท่านจะเหนื่อยเวลาคุยมากๆนะครับแต่ท่านกำลังใจดีมากครับนะฮะกำลังใจดีมากแล้วท่านก็ให้ความเมตตากับทาง พวกเรานะครับมาโดยตลอดครับ แต่ก่อนนี้นะฮะ ไม่มีที่ไหนที่จะ เข้าไปเรียนไปเล่นนะครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือต่างก็ไม่มีเข้าไปที่บ้านครูครับครูมีอาหารเลี้ยงนะครับไปฝึกขอให้ไปแต่ตัวนะครับแล้วก็วิชาความรู้นะครับไปเล่นดนตรีไปฝึกนะครับไปขอความรู้จากครูนะครับครูพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับเสมอเลยนะครับครูอันนี้ก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่เราซาบซึ้งแล้วก็ยกย่องครูมาโดยตลอดนะครับครูครับ
ครับ
สำนักสยามเสภานุรักษ์นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ศึกษานะครับรักษาและก็เผยแพร่พัฒนาวิชาการเสภาคีตศิลป์ไทยดนตรีไทยนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบอยู่ว่าได้มีแนวความคิดนะครับแล้วก็สืบสานเจตนารมณ์นะครับจากความดำริของครูที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ แล้วก็รักษาสิ่งที่ครูเคยพร่ำสอนไว้นะครับปัจจุบันก็ทางสำนักนะครับก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอยากจะ ให้ครูได้กล่าวแสดงความรู้สึกครับที่มีต่อคณะทำงานนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับพวกเราครับครูครับ
ผมก็คิดว่านะครับในยุคนี้ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเพลงไทยก็ดีการขับเสภาก็ดีหาฟังได้ยากเหลือเกินนะครับเมื่อทางโค้ชเนี่ยได้ตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยก็นับว่าเป็นสิ่ง น่าดีใจนะครับอยากให้ ทำต่อไปนะครับถึงแม้ว่า อาจจะถึงชาติแค่ไหนก็ตาม
ครับครูครับ
แต่ว่า ช่วยกันอนุรักษ์ ศิลปะ ของคนไทยเอาไว้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับพวกเราน้อมรับทำตามที่ครูบอกทุกอย่างครับ
ครับ
ครับครูครับก็ ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับทีนี้อยากจะ
ครับ
ให้ครูนะครับอวยพรกับลูกศิษย์ลูกหาที่ คิดถึงครูแล้วก็ อยากจะฟังเสียงครูนะครับ ครูพอจะขับเสภาเป็น เซิร์ฟสักนิดนึงพอจะไหวไหมครับครู
คงจะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ลองดูก็ได้ฮะ
ครับครับลองฟังนะครับเป็นเสียงเป็นมงคลนะครับจากครูครับ
เอาเฮเหลือหน่อยนะ
ได้ครับครูครับ
นางว่า
ชะ
แน่นเป็นขนาด
ชะ
ล้วนรูปสัตว์แสนยากร แค่นี้ก็พอ
โอ้แค่นี้ก็ถือว่า พลังเสียงครูยังขึ้นเสียงสูงได้ถึงขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเคยฟังครูบาอาจารย์หลายท่านจะบอกว่า อาจารย์ประภาสเนี่ยอายุมากจาก90อยู่เนี่ยขึ้นเสียงสูงได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ผมไปพบผลงานที่ครูเคยร้องไว้ครับเมื่อสมัยสัก นานแล้วนะฮะ สมัยที่ครูยังกำลังดีๆอยู่นะฮะ ครูเสียงสูงมากจริงๆฮะ
ครับ
เสียงสูงจนครูสิริท่านบอกว่าเสียงสูงเท่าครูเหนียวเลย นะฮะซึ่งเป็นเรียกยากมาก
เดี๋ยวนี้ คงไม่ไหวแล้ว
<laughs> ครูครับขอให้ครูรักษาสุขภาพนะครับ
ขอขอบคุณนะครับขอขอบพระคุณทุกคิน
ครับรักษาสุขภาพลูกศิษย์ลูกหาค ดถึงมากๆเลยครับ
ทั้งผู้ฟังทั้งหลายและขอโชคดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับผมคิดว่าพอดแคสต์ในครั้งนี้นะครับก็เป็นพอดแคสต์ตอนหนึ่งที่หลายท่านนะครับรอคอยนะครับแล้วการได้ฟังนะครับแนวคิดและวิธีการนะครับในการศึกษาและอนุรักษ์เสภาในยุคโควิดนะครับที่คุณครูท่านให้ แนวคิดไว้นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับทางเสภาสตอรี่นะครับรวมถึงเพจชมรมนักขับเสภาแห่งประเทศไทย และสยามเสภานุรักษ์นะครับขอลาท่านผู้ฟังวันนี้สวัสดีครับ